สวัสดีครับผมต้อมจาก CarInner นะครับวันนี้ก็อยากจะพาเพื่อนๆไปแนะนำอีกหนึ่งศูนย์บริการที่น่าสนใจนะผมเองก็ยังไม่เคยใช้บริการเลยนะครับศูนย์แห่งนี้ก็ต้องบอกว่าหน้าตาสวยเลยนะผมก็มีโอกาสผ่านมาหลายครั้งเหมือนกันนะครับ ชื่อของเขาก็คือ Auto Click นะครับเป็นศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรนะครับผมเองก็อยากจะเอารถคันรักของผมนะครับรถครอบครัวที่ปกติไม่ค่อยได้ใช้นะครับมาเช็คในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับว่าทางศูนย์ Auto Click เขานะครับจะมีแคมเปญอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็การเช็ครถนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับเขาจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเราไปเจาะลึกด้วยกันครับ ถึงแล้ว Auto Click สาขารามอินทรานะครับน่าสนใจไหมนะเรามาดูกัน
Auto Click สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บผม วันนี้นะครับลูกค้าไม่ทราบว่าจะมาใช้บริการด้านไหนดีครับ
พอดีผมผ่านมาแล้วก็อยากจะสวิตรถอยากจะเช็ครถ
อ๋อได้เลยครับ
ในช่วงหน้าฝนนะเพราะว่า
ครับผม
อยากจะขับรถใช้งานให้มันปกติด้วยแล้วก็เห็นทาง Auto Click นะครับที่สาขารามอินทราตรงนี้ก็มีในส่วนของสโลแกนเหมือนกันนะจ่ายหลักร้อยรับบริการหลักหมื่นเนี่ยมันคือคืออะไรบ้างครับเนี่ย
ครับผม ก็คือนะครับจ่ายหลักร้อยรับบริการแบบหลักหมื่นเนี่ยก็คือ Auto Click เราเนี่ยมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่หลักร้อย
อ่า อ๋อเหรอครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองเนี่ย
ครับ
เราเริ่มต้นเพียงหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมแต่ลูกค้าเนี่ยจะได้รับเรื่องของการให้บริการต่างๆนะครับเรื่องของห้องรับรอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับต่างๆเนี่ยเทียบเท่าหรือ ความรู้สึกเหมือนกับเข้าไปสู่บริการรถยนต์แบรนด์ชั้นนำเลยครับผม
อ๋อครับ
อ่า
แล้วรถผมเนี่ยที่จะเอาเข้ามาเช็คใน
ครับ
ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วก็
อ๋อตอน
ดูแลอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะครับเรามีนะครับบริการตรวจเช็คฟรีสามสิบเจ็ดรายการครับลูกค้า
อ่า
นะครับผมเราจะมีการตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างระบบแอร์ระบบไฟยางระบบเบรกนะครับต่างๆเนี่ยโดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม
ไอ้แบรนด์ Auto Click เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็น
ครับ
มันมันเป็นไงบ้างฮะเนี่ยมามาจากไหนเนี่ยที่นี่
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยครับเราเนี่ยครับอยู่ในกลุ่มบริษัท Auto Corp Holding นะครับผมซึ่ง Auto Corp Holding เนี่ยก็มีประสบการณ์นะครับเรื่องของศูนย์บริการรถยนต์แบรนด์ชั้นนำเนี่ยมากกว่า สามสิบ ปีตอนนี้จริงๆแล้ว Auto Click เราเนี่ยเปิดได้ประมาณสามปีครับแล้วตอนนี้เรามีทั้งหมดสิบห้าสาขา
เหรอโอ้โห
ใช่ครับผมก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่จริงๆเราก็ยังอย่างที่ผมบอกเรามีประสบการณ์มามากกว่าสามสิบ
ครับ
ปีครับ
สิบห้าสาขานี้ในกรุงเทพหรือว่า
กรุงเทพนี้เรามีทั้งหมดสิบครับ
อ๋อ
แล้วก็มีที่ภูเก็ตครับสามที่
เหรอฮะ อ้าวเหรอฮะ
นะครับแล้วก็ที่เชียงใหม่สองที่ครับ
อ๋อเหรอโอ้โห่สวยดีเนาะผมเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
ใช ครับผม ใช่ครับ ได้เลยครับเชิญเลยครับ เรานะครับได้เอาพวกองค์ความรู้ต่างๆที่อยู่ในศูนย์บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับผมเราเอามาประยุกต์ใช้ให้กับ
ครับ
AutoClik แต่ในราคาที่จับต้องได้อ่าใช่ครับ
อ๋อ ก็พยายามจะทำพวก fast fit พวก Auto Click ที่แบบว่า one stop service เข้ามาจุดเดียวแล้วก็
ใช่ครับผม
service แล้วก็ขับออกไปได้เลย
ถูกต้องครับผม
อ๋อ หลักๆเรามีอะไรบ้างครับที่ที่ให้ service อยู่ตอนนี้
ก็นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างที่ผมแจ้งไปเนาะก็จะมีเปลี่ยนยางเปลี่ยนระบบอ่าพวกเบรกระบบแอร์
ครับ อ่าเช็คระบบเบรกแอร์ใช่ไหมครับ
ครับช่วงล่าง
อ๋อช่วงล่างก็ก็ก็เช็คเหรอครับอ๋อโอ้โหมีพอยเยอะเลยนะ
ได้ครับใช่ครับผม ตอนนี้เรามีทั้งหมดถ้าสาขาที่บิ๊กซีรามอินทราเรามีทั้งหมดหกช่องซ่อม
ครับ อ๋อเหรอครับ
อ่าครับแล้วก็จะมีเป็นหนึ่งเครื่องตั้งศูนย์
หกช่องซ่อม นี่ตัวนี้เลยใช่ไหมครับที่เห็นอ๋อ
อ่าถูกต้องครับผม
อ๋อก็จัดมาเต็มนะ
ใช่ครับอันนี้เราใช้เครื่องไม้เครื่องมืออย่างที่ผมบอกไปครับว่าเป็น เกรดเดียวกับศูนย์บริการรถยนต์ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำในท้องตลาดเลย
ครับอ๋อ
ใช่ครับผม
แล้วตัวทีมงานอะไรอย่างเงี้ยไว้ใจได้ไหม
ทีมงานของเรานะครับได้มีการผ่านการ training นะครับจากศูนย์
อ่า
training ของ AutoClik ซึ่งก็เราได้นำการเขาเรียกว่าประสบการณ์ต่างๆที่เราผ่านมามากกว่า สามสิบปีครับมาประยุกต์ใช้อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วก็
ครับ อ๋อครับ
ช่างทุกคนจะต้องผ่านการ training ให้เป็นไปตามมาตรฐานของ
อืม
AutoClik ครับแล้วก็
อืม
ค่อยถึงจะมาให้บริการลูกค้าครับผม
ครับเอ๊ะเหมือนมีคนบอกว่าสามารถเข้ามาเปลี่ยนเติมลมยางได้ฟรีเหรอครับที่นี่
ใช่ครับตอนนี้นะครับที่ AutoClik เรานอกจากที่มีการตรวจเช็ค สามสิบเจ็ด รายการฟรีใช่ไหมครับ
ครับ
เรามีการเปลี่ยนถ่ายลมไนโตรเจนหรือเติมลมไนโตรเจนอ่ะฟรีไม่มีค่าบริการครับ
โอ้เจ๋งเลย
และนะครับถ้าลูกค้าขับไปนะครับ
ครับ
โดนตะปูตามยางรั่ว
อ่าอ่าครับ
เรามีปะยางให้ฟรีเช่นกันอ่าครับผม
อ้าวเหรอ อ๋อคือถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนยางกับเราไหมครับหรือว่า
ไม่จำเป็นครับขอแต่ว่าลูกค้าเข้ามานะครับเรายินดีให้บริการ
อืม อ่าก็คือเข้ามา
ครับผม
service กับเราได้เลย
ได้เลยครับ
ปะยางให้ฟรี
ปะยางฟรี
เติมลมให้ด้วย
เติมลมก็ฟรีครับผม
เติมลมนี้ตลอดใครผ่านไปผ่านมาโซนรามอินทรา
ใช่ ได้หมดเลย
ลาดพร้าวแวะมาได้เลย
ใช่ครับ
นะครับเราก็เติมลมไนโตรเจนได้ด้วย
ใช่ครับและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปว่า
เฮ้ยเจ๋งเลย
นอกจากเติมลมเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนถ่ายลมที่ที่อื่นอาจจะเสียตังค์
ครับครับอ๋อก็คือไล่ลมเก่าออกไป
ของ ใช่ครับ
มันดีไงครับ
ก็คือจากที่ลมลมที่เราใช้เนาะปกติเนี่ยเป็นลมธรรมดาเนี่ยครับเวลาเราขับไปสักพักหนึ่ง
ครับครับ ครับเป็นอากาศปกติอ่าอ่า
มันจะมีการสะสมความร้อนและทำให้การขยายตัวของยางเนี่ยมันมากขึ้นมันจะทำให้ยางมีโอกาสที่จะแตก
ครับครับอ๋อมา คือถ้าเอาไนโตรเจนเข้าไปมันก็จะคุมอุณหภูมิได้ดีกว่า
ใช่ครับผม
แล้วก็ ลดในเรื่องของอุณหภูมิสูงด้วยในตัวเนื้อยางใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับแล้วก็ทำให้ลมที่อยู่ในยางเนี่ยอายุการใช้งานได้ยาวขึ้น
อ่า
อ่าลูกค้าไม่ต้องมาเติมบ่อย
อ่า
อ่าใช่ครับ
ฟรี
ฟรี
ย้ำกันอีกครั้งนะโอ้ถ้าใครเข้ามาฟรีแน่นอนนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้น่าสนใจครับน่าสนใจนะใครที่มาบิ๊กซีรามอินทรากมสอง
ใช่ครับผม
แวะมาได้เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็ของเราบริการอย่างรวดเร็วครับแต่ว่าถ้าลูกค้า อ่าอยากจะไปช้อปปิ้งก่อนก็ได้ แล้วก็กลับมารับรถได้เช่นกันอ่าครับผม
ครับ อ่า ส่วนการ service อื่นๆ อย่างเช่นน้ำมันเครื่องยางนี่เรามี choice มีตัวเลือกให้กับลูกค้าหรือเปล่า
ใช่ครับเราก็จะใช้แบรนด์ชั้นนำต่างๆนะครับมีตัวเลือกให้ลูกค้าเลือกนะครับ
อือฮึ
อย่างตัวอย่างเช่นน้ำมันเครื่องเราก็จะมีทั้งกึ่งสังเคราะห์สังเคราะห์แท้นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ทุกท่านได้รู้จักกันอยู่แล้ว
อ่า โอ้โหนี่เครื่องมือทันสมัยเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ่า อันนี้เป็นเครื่องเจียจานนะครับของ
อ๋อเจียจาติดติดรถเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับนี่เป็นเจียแบบประชิดนะครับผมก็จะมีความแม่นยำนะครับ
อ่า อ่าเป็นเกียร์ประชิดเลยค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงไหมครับพวกเนี้ย
ใช่ครับ ถ้านี้เจียจานล้อละสี่ร้อยครับ
เอ้าเหรอครับอ๋อ
แต่ถ้าเป็นแบบแท่นนะครับก็จะล้อละสองร้อย
กับ เอ้าเหรอฮะโอ้สะดวกเลย
ใช่ครับ
อ๋อมีเครื่องเจียจาน
ใช่
ก็ถือว่ามีทุกอย่างครบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกเจียจานใช่ไหมครับ
มีครบครับผม ครับ ช่วงล่างทำได้หมดครับ
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อช่วงล่าง
ได้หมดเลยครับแล้วก็เรื่องของล้างแอร์อ่านี่ก็
อ๋อ ล้างตู้แอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามารถทำได้
อืมล้างตู้แอร์นี้เราล้างแบบไหนครับแบบแบบ
ครับผม ล้างเป็นแบบสองสองกล้องครับ
ส่องกล้อง อ๋อเดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ต้องถอดเพราะว่าถ้าการถอดมันจะมีความเสี่ยงนิดนึงเรื่องของคอนโซลต่างๆอาจจะมีการแตกได้อะไรเงี้ยเราก็แค่
อ่า ก็ถือว่าเป็นเป็นอุปกรณ์สมัยใหม่แล้วใช่ไหมครับรวดเร็วด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วก็มีเรื่องของการ flushing flushing ระบบแอร์เหมือนกัน
flushing ระบบแอร์ก็คือเอาน้ำยาแอร์ออกไป
ครับก็ ใช่เอ่อมันจะเป็นน้ำยาคอมแอร์
อ๋อดูดน้ำยาคอมแอร์ออกไปแล้วก็เปลี่ยนถ่ายตัวใหม่เข้ามาแทนใช่ไหมครับก็จะลดไอ้พวกตะกอนพวกฝุ่นที่เคยอยู่ใน
ใช่ครับแล้วก็เปลี่ยน ถูกต้องครับ ใช่คือ
ลูกสูบหรือเปล่าฮะคุณ
เอ่อแอร์ครับมันก็เหมือนเครื่องยนต์นั่นแหละครับคือเครื่องยนต์เราต้องมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับ
อ่า ครับครับ
แอร์ก็เหมือนกันก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาคอมแอร์เข้ามันครับ
อืม อ่า แล้วราคาเป็นไงฮะราคาหมดพวกเปลี่ยน อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันแอร์น้ำมันคอมแอร์พวกเนี้ย
อ่าถ้าตัวนี้ จะอยู่ที่
ครับ
สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
มันมีอะไรพิเศษอีกบ้างครับในส่วนของ Auto Click ถ้าถ้าผมจะแวะเข้ามาหรือว่า
ก็จริงๆเนี่ยเราก็อยากจะชูเรื่องของการให้บริการ
ครับ อ่า
นะครับ
ครับ
เรื่องของห้องรับรองครับผมก็ในห้องรับรองเราก็จะมี มุมกาแฟนะครับที่ให้บริการลูกค้าฟรี
อ่า
นะครับมีโซฟาที่เป็นเบาะหนัง
กับ
นะครับที่ให้ลูกค้าได้นั่งรออย่างสะดวกสบาย
แล้ว service โต๊ะ ในการให้บริการชำระเงินอะไรต่างๆมีครบไหมครับ
มีครบเลยครับของเรานะครับสามารถชำระได้ทั้งแบบเงินสดนะครับหรือเป็นเรื่องของบัตรเครดิตหรือโอนจ่ายสแกนจ่ายได้ครับ
อืม สแกน ตอนนี้มีมีผ่อนชำระรายเดือนไอ้ที่เขาจัดโปรโมชั่นเหมือนกับ
มีครับผมก็ตอนนี้ของเรามีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานสูงสุด สิบ เดือนครับแล้วก็ AutoClik เรานะครับเป็น
อ่าครับผม
เรานะครับได้เอาพวกเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ครับโดยที่
ครับ
ตั้งแต่กระบวนการแรกตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาจนถึงลูกค้ากลับแบบเราไม่ต้องใช้กระดาษแม้แต่แผ่นเดียว
ครับ อืม อ่า
นะครับเพราะว่าเราเปิด job หรือบันทึกข้อมูลผ่านระบบแท็บเล็ต นะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะกลับมาดูประวัติงานซ่อมได้ต่างๆ
อ๋อครับ อ่าก็โอเคนะครับในส่วนของ service ก็ประมาณนี้เนาะใช่ไหมครับก็มีช่างถอดล้อตรวจเช็คลมยางอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับแล้วก็ รถทุกคันที่เข้ามาใช้บริการนะครับเรามีการรับประกันงานซ่อม
ครับ
นะครับทุก ทุกประเภทที่เราให้บริการกับลูกค้าครับผมก็เลยจะเป็นเครื่องมั่นใจได้เลยครับว่าสิ่งที่เราทำไปนะครับเรามีการดูแลบริการหลังการขาย
อืม ครับ
นะครับผม
ครับ อ่าคุยกันได้ขนาดนี้แล้วถูกใจมากๆเดี๋ยวผมเอารถเข้ามาจอด
ครับ ได้เลยครับยินดีครับ
สวิตเลยนะครับแล้วก็ ฝากเช็คในส่วนของ รถที่จะขับในหน้าฝนได้ด้วยนะครับว่า
ได้เลยครับ
มันมีอะไรบ้างสามสิบห้ารายการใช่ไหมครับที่
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดรายการที่จะเช็คให้ผ่มนะครับขอบคุณมากๆครับ
ใช ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ